พยายามตกละ
เดี๋ยวนะ
ใคร ทุกคนทำดีครับ อะไร
เมื่อเด็กตัวแม่ก็มีบทบาทเลย
ก็ตามมันเลยมั้ย แต่ก็เอาช่วยได้อยู่
ได้ ถ้าตาน้อยวันดีเลย
อืม
เต็งเลยก็ไอ้พ่อเล่นเต็งไงหรอ ตาเต็งเหรอ
เราไม่เป็นไรนะเต็งเลย เล่นด้วย เล่นด้วยไหมครับ
เออ นี่เกมจักสักคนเลย ก่อนครับ
สนใจเล่นด้วยได้ก็ เดี๋ยวผมเปิดห้องไว้นะ
ลองลองก่อนนะ
วิมโนเกียวนี้ทำไมนะ ได้แล้ว ได้ได้หลูเกลชื่อเลย
ได้ดูก่อนได้ดูก่อน
เดี๋ยวผมเก็บหน้าจอ โอเคเก็บแล้วโอ้โห
โอ้
ได้ลูเกลลูเกลได้ไงเอ่ย
โอเคเลยไอ้นี่เอา
ลูเกลเร่อะ
เอาไว้ตุ้มมาตุ้มมาตุ้ม
โอ้ยจุ่มเหรอ
ไอ้นี่โอ้นี่อย่าตุ้มหมดมันโด มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนตุก มันจะเป็นการลาติดมากเลยไหมเนี่ย
อืม สักวันก็น่าจะมีแบบแต่ติงก็มีนะมีวัน
เตะ มีกี่เรื่องเลย
โอ้เล่นกับ อ๋อ นี่เปิดได้ลูกเกลให้คุณดูได้ดูด้วย
เดี๋ยวเลยเหรอ
เฮ้ยฟิล์มนี่เออเล็กไม่ได้ทีเดียว
My weakness comes and goes.